สวัสดีจ้า ตื่นเช้าขึ้นมา หญ้าก็เป็นน้ำแข็งเด้อจ้าเนี่ย หนาวหลาย เป็น เขาเอิ้นหยังก็ แม่คะนิ้งเหรอ นี่ค่ะ คือของปลอมบ่ เป็นน้ำแข็ง เกล็ดน้ำแข็ง น้ำแข็ง แม่นเบิดนะคะนะ หมอกลงหลายค่ะเมื่อคืน ตอนเช้านี่ก็หลายแล้วจ้ะ แต่เช้า จนใบไม้แข็งเบิด แม่นเบิดจ้ะ สนามหญ้า